บักลาปิดโทรศัพท์ก่อนลูก ฮัลโหลค่ะ
พูดไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ อย่า
ม่อนปิดก่อนแม่ฟังบ่รู้เรื่องปิดก่อนลูก
อย่าให้เสียงสะท้อนครับ
ค่ะ ลูกเปิดอีกเครื่องหนึ่งค่ะ
ก็เดินหนีห่างๆสิครับ
เอาบักหลานางอยู่ซื่อ
อ้าวเชิญมีอะไรว่ามาครับเชิญครับ
อ๋อค่ะสามีปวดหัวนะคะ จะขอพลังงานบริสุทธิ์จากคุณลุงนะคะ
เจ้าตัวเขาอยู่
ค่ะอยู่ค่ะ
ลองคุยดูซิคุยกับลุงดูซิ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคำถามเริ่มต้นโทรมาจากไหนครับ
อะไรนะครับ
โทรมาจากไหนครับ
โทรมาจากสารคามครับ
สารคามกินข้าวเหนียวเป็นบ่ล่ะ
ครับ ครับครับบอกเล่าอะไรพ่อนครับ
บอกว่าได้หรอครับ
<laughs> เป็น มันปวดหัวพระเท่ามาแต่เดือนมกรามาเลยไหม2-3 เดือนครับ
โทร อย่าสวนเข้ามา
ไปหาหมอแบบ ไปตรวจเลือดตรวจ ยังความดันอะไรกับปกตินี่นะครับบ่มีหยังผิดปกตินะ แต่ว่าห้องเป็นอยู่ในหัวอยู่นี่เป็นนักโง่ยนไหมครับ
คนอื่นไม่ต้องพูดสวนเข้ามา
ครับ
คุยแค่สองคนก็พอ
ครับ
มีของใส่เสียบหูฟังไหมเขาเรียกว่า small talk มีไหมครับ
ครับครับเดี๋ยวกำลังไปครับ
เสียบเลยใส่เลย
ไป
คนข้างๆตัวอย่าพูดมาก
ครับ
คุณกับผมคุยกันสองคนก็พอในโลกใบนี้โอเคไหม
ครับครับ
อ้าวคำถามต่อมา เท่าที่ฟังเมื่อกี้นี่ปวดมาตั้ง3 เดือนแล้ว
ครับครับ
ไปหาหมอก็นู่นนี่นั่นสารพัด108เนาะอย่าไปว่าเขา
ครับ
ก็เพราะว่าเขาช่วยไม่ได้นั่นแหละจึงโทรศัพท์มาหาลุงใช่ไหมล่ะ
ครับ
คิดได้ยังไงว่าลุงจะช่วยได้อ่ะ
ได้ฟังมาจาก เนี่ยเล่าให้ฟังครับคนอื่นฟังก่อนจะไปไต้หวันครับ
ฟังมาจากคนอื่นคนอื่นเล่าให้ฟังใช่ไหมล่ะ
ครับ
ฟังมาจากคนอื่นคนอื่นเล่าให้ฟัง ก็เลยให้เมียใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับเป็น
โทรมา
ครับเป็นคนฟังเริ่มต้นนะครับ
โอเคนะ
ไม่รู้จักเมียครับ
รู้จักลูกสาวแม่ยายนั่นให้โทรมาเมื่อกี้เนี่ยโอเคไหม
ครับ
เอาล่ะคำถามสุดท้ายอย่าต่อรอง เดี๋ยวนี้ นะ
ครับ
วินาทีเดี๋ยวนี้นะ ถามว่าหายปวดหรือยังครับ
ยังครับ
โอเคฟังเสียงให้ดี3 2 สูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุดนิ่งๆกลั้นเอาไว้ ทนไว้ไหวไหม ก้มเงยแหงนใบหน้าทนไว้ไหวไหม ก้มเงยหน้าไปแหงนไปแหงนมาสายหน้าซ้ายขวา ทนไม่ไหวก็หายใจใหม่เลย ทนให้มันสุดขั้วโลกก่อน อุ้งมือข้อหน้าผากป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 กเข้าไป กำปั้นทุบท้ายทอยปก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 เข้าไป <coughs> ลองไอดูสิ <coughs> อย่างเงี้ย เป็นไงหัวเบาไหมสะเทือนหายสะเทือนหรือยัง คนอื่นจะแทรกเข้ามาไม่เอา คนอื่นจะแทรกเข้ามาไม่ต้องปล่อยเสียงมาคนอื่นเดี๋ยวก็ตีนะ คนอื่นไม่เกี่ยวบอกแล้วไง ถามว่าหายปวดหัวยังครับ
ดีขึ้นนะครับ
ตอบเลยมันเป็นเจ้าของหัว
ครับ
ไม่ใช่เวลานานทำไมล่ะ
หายครับ หาย
อย่าสวนเข้ามาเป็นเมียนิ่งเอาไว้ฟังอย่างเดียว ไม่ต้องมาแปลไทยเป็นไทยหรอกลุงก็พูดภาษาไทยภาษากลางบอกอีสานก็ได้แล้วครับทุกคำยังได้แล้ว ไม่ต้องมาแปลไทยเป็นไทย โอเคไหมถามว่าหายปวดหรือยังครับ
เลยดีขึ้นครับยังไม่
ดีขึ้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับพูดให้มันชัดๆพูดดังๆ
เป็นสักกี่สิบ
พูดให้ได้ยินพูดให้ผมเข้าใจหน่อย
เลยสักกี่
เหลืออีก 20% โดยประมาณใช่ไหม
ครับ
หายไปตั้ง80ปวดมา3 เดือน ใช้เวลาไม่เกิน5 นาที หายไป 80%
ขอแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะ
เอาให้แน่ๆเอาให้แน่
เอา ลูกชายอยากสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาแย่งกันเข้าไปทีนี้
ค่ะว่าจะโทรหาคุณลุงลูกชายตื่นเต้นไม่นอนรอสวัสดีค่ะ
โอเคเอาสวัสดีก็สวัสดีนะเอาลูกชายเอา
สวัสดีอีกรอบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแข็งแรงนะครับ โอเคสวัสดีครับตกลงจบนะ ว่าไงเรื่องพ่อจบไหมเรื่องพ่อจบไหมครับ 80% น่ะ
ครับ
ครับ
จบไหมพ่อเนี่ยพอไหมพอใจไหมครับ
ก็ พอใจครับ เดี๋ยวรอบนะมันมีโรคอยู่กับ
80 พออย่าเรื่องอื่นมันไม่จบเอาเรื่องเดียวด้วยก็พอแล้วอย่าหลายเรื่องนะ
ขาด้วย ครับครับผมเดียวเรื่องเดียวครับ
ไอ้เรื่องเดียว มันก็เกินที่จะ แหมจริงอยากจะบอกว่าเกินนะโอเคนะแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ประเด็นเดียวก็ต้องเป็นประเด็นเดียวอย่าหลายประเด็นผมจะเป็นคนที่ ขออนุญาตด้วยความเคารพท่านอยู่หน้าจอนะครับผมจะเป็นคนอย่างนี้ถ้าเป็นหนึ่งก็คือหนึ่งไปเลยประมาณนั้น ยกเว้นจะเล่าเป็นสตอรี่กันลุงก็นั่งฟังทั้งนั้นแหละ แต่มันเหตุการณ์ตรงนี้มันต้องใช้เวลาโดยจำกัดนะครับมันต้องใช้ประสิทธิผลนี่คือประสิทธิผล จนไปที่ประจักษ์ในเวลาน้อยที่สุดประหยัดคุ้มค่าและก็ปลอดภัย ท่านอยู่หน้าจอก็ฟังข้อมูลสิครับ เขาปวดมาตั้ง3 เดือน ไปหาหมอจะกับเท่าไหร่ แค่นี้ก็เดาออกแล้วไม่ต้องพูดไปมากหรอก มาถึงตรงนี้วินาทีปวดอยู่ไหมปวด เอาสมองทอกมาใส่เลย คุยกันไปคุยมาผมถามว่าหายยังไม่หาย ก็ต้องใช้เสียงโดยตรงนะทีเนี้ย มันก็นิดหน่อยเองเนี่ย มันอยู่แค่นี้คือเรียกว่าประสิทธิผลครับท่าน จนไม่ที่ประจักษ์ใครประจักษ์เลยก็คนเจ้าตัวคนเขานั่นเจ้าคนที่เขาปวดเขาประจักษ์ของเขาเอง จะให้ลูกเมียมาคิดมาแพทย์มาพูดแทนก็ไม่ได้ผมหนู กับลุงสองคนเท่านั้นนะในโลกเนี่ยย้ำขนาดนี้นะ เพราะนั้นมันจำเป็นจะต้องควบคุมมันเป็นพลังงานก็ต้องเข้าใจแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ เนี่ย มันถึงขนาดนั้นแล้วยุคสมัยนี้ เพราะนั้นถึงอยากจะให้รู้ให้เข้าใจจัง จะได้รักษาตัวเองครับเพราะนั้นต่อไปถ้าเขาฉลาดพอ เขาต้องฟัง ผมต่อใช่ครับ <laughs> ใช่ไหมฮะเขาได้ผลอย่างนี้ถ้าหากว่าต่อไปเขาไม่สนไม่ฟัง ลุงก็ยอมแล้วแบบนี้ได้ผลขนาดนี้สลึงเดียวก็ไม่ได้เสียสักหน่อยเลย อย่ามายกย่องลุงออกเป็นผู้พิเศษไม่วิเศษวิโสเหวอะไรหรอก แต่มันมีของใช่ไหมก็อยากจะช่วยก็เท่านั้นเอง นั่นพูดไปพูดมาก็เหมือนกับยกย่องตัวเองนั่นว่าไปทำแบบนี้ ก็พูดความจริงให้ฟังเนี่ยไม่ต้องการความจริงได้ไงกัน เนี่ยพอเวลาพูดคือมันเป็นมีแต่สิ่งที่มันหลอกลวงลองลวกมาทั้งโลกใบนี้นี่คือสิ่งสมมติมันเป็นอย่างนี้จริง โลกใบนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งสมมุติ 99% มันจริงไม่แท้จะบอกว่าหลอกลวงลวงหลอกมันก็ไม่เชิงแต่รู้ว่ามันจริงไม่แท้สิ่งสมมติ เมื่อจริงแท้ๆมันโผล่มาหน้าจอให้เนี่ยก็ต้องพิจารณาร่วมกันว่า สิ่งนี้มีจริงนะเว้ยมันแท้ๆนะว่าอย่างเงี้ย นะเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็รอวันเข้าถึงเพราะฉะนั้นคนที่เข้าถึงนั่งพูดตรงนี้เอามาใช้ได้ทันทีทันใด ก็พูดจากเอามาเข้าถึง นะมันหยิบยื่นให้มันเป็นลักษณะเอาดื่มกินเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ มันเอาอาการเจ็บปวดมาวัดกันไปเลยเนี่ย ผมว่ามันใช่ที่สุดแล้วยุคสมัยนี้อยู่มหาสารคามลุงอยู่กรุงเทพ มันใช้ได้ขนาดนี้ เอาสมมติว่ามีผู้คนฟังกันทั้งหมดค่อนประเทศครึ่งประเทศหรือทั้งประเทศ ทีเดียวได้หายปวดทั้งประเทศด้วยเอา ทีเดียวนี่แหละครับ กล้าพูดเลยครับที่ว่าคนที่ปวดหัวเนี่ยได้ทุกรายแหละ เมื่อกี้เนี่ยถ้าอยู่หน้าจอคนไหนที่มีปัญหาเดียวกันตามน้ำสิ ขึ้นชื่อว่าปวดอะไรก็ได้ ปวดหัวปวดเข่าปวดหลังปวดเอว ขึ้นชื่อว่าปวดอะไรก็ได้ปวด อยากจะพูดทุกจุดอยู่หรอก ใช่ไหมฮะ ต้องใช้จังหวะนี้ตามน้ำครับท่านที่อยู่หน้าจอใช้ความเฉลียวหน่อยครับท่านนะ ไอ้เรื่องหายใจเข้าลึกๆเนี่ยมันตัวสำคัญยิ่งนะครับ โอเคนะเอาละผ่านไปเอ๊ะลุงมีอารมณ์เปล่านะครับไอ้นี่เสียงรูปเสียงนี้ไม่ใช่เสียงอารมณ์นะครับ เป็นเสียงที่ย้ำเวลาพูดจาให้ได้กรุณาพิจารณาได้ให้ความสำคัญนั่นแหละครับ ไอ้เสียง ไอ้โทนเสียงของลุงเนี่ยต้องการ อะไร ต้องการให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆเอาไว้ พอยังไงยังไงพวกเคมีกินทาฉีดจะไปต่อไม่ได้มีแต่อันตรายกับอันตรายบอกให้ก็ได้ เมื่อเรารู้เท่าทันอย่างนี้แล้วก็หยุดตรงนั้นก็มาเอาตรงนี้ซะ รู้ก็พยายามที่จะให้ มันให้ผ่านภาษามันให้ผ่านอื่นจะไม่ได้นะครับยกเว้นมาเป็นตัวเป็นตนอย่างเช่นวันนี้ครอบครัวคุณแม่นกฮูกมาทั้ง4ชีวิตมันก็ได้ทั้งหมดแหละ ทำนองนี้ครับ ถ้ามาตัวเป็นๆอย่างเงี้ยมันก็ได้โอเคไหม เอาละย้ำเตือนให้ฟังมากๆเอาไว้มันถึงเวลามันครับท่านนะครับ นะโอเค ลุงจะไปไงต่อทีนี้ ตกลงลุงเฉลยเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยโทษไอ้พลังงาน จริงๆพระเอกของเรื่องของพลังงานจริงคือพลังงานความร้อนครับท่าน นี่คือพระเอก ในเรื่องของสายพุทธศาสนาคือธาตุไฟนั่นเองครับ ไอ้ตัวธาตุไฟนี่แหละ มันจะตามมาถึงคำว่า DNA วันนี้นะครับนะเรื่อง DNA นะครับ ก็มีผู้สงสัย DNA มันคืออะไรกันแน่นะครับ DNA นะ ต่อไปเรื่องของเรื่องใหม่นะครับ DNA นะฮะ เรื่อง DNA ได้ยินบ่อยไหมครับ DNA ตรวจ DNA เคยได้ยินไหมครับ เวลาเขาเกิดการเข่นฆ่ากันตีกันต่อยกันฆ่ากัน